สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No 1ภูมิใจเสนอกลุ่มแชทการ์ตูนที่ครอบคลุมเพื่อนกลุ่มที่น่าตื่นเต้น Succubus Lord Comprehensive Comic Chat Group Exciting Group Friend ตอนที่ 111-120 ให้เสียงภาษาไทย โดย Siri Google ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย 025 352 0310 งั้นเรามาเริ่มกันเลย กลุ่มแชทการ์ตูนที่ครอบคลุมเพื่อนกลุ่มที่น่าตื่นเต้น Succubus Lord Comprehensive Comic Chat Group Exciting Group Friend ตอนที่ 111 อุปกรณ์อมตะคทาของราชาที่มีเสน่ห์ใช้1คะแนนเสริมโชค เปิดกล่องสมบัติเชื้อชาติท่านที่ 4 แล้วคุณจะได้รับ Charm King Scepter ระดับอมตะหวดหีบสมบัติกลายเป็นแสงสีทอง จากนั้นคทาด้ามยาวที่มีข้อความสีแดงและข้อความสีดำก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าป่าหยูเฟิง ถึงแม้จะยังไม่เห็นรายละเอียดก็ตาม แต่การได้เห็นระดับของรางวัลนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ป่าหยูเฟิงรู้สึกประหลาดใจและประหลาดใจ ระดับอมตะ ครั้งสุดท้ายที่ฉันได้รับระดับอมตะ มันเป็นสิ่งปลูกสร้างเมื่อนานมาแล้วสักจุติจุติจุติ สามารถฟื้นคืนชีพยูนิตซักคิวบัสได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในระดับความเป็นอมตะมันเกี่ยวข้องกับคุณลักษณะเด่นบางประการอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่นการฟื้นคืนชีพเป็นคุณลักษณะของชีวิต หรือคุณลักษณะยอดนิยมที่หายากเช่นเวลาและสถานที่ ฉันสงสัยว่าอุปกรณ์ระดับอมตะนี้สามารถนำมาปรับปรุงอะไรได้บ้างปาหยูเฟิงยื่นมือออกไปจับคทาและเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์ทันที อุปกรณ์พิเศษสำหรับผู้นำการแข่งขัน Charm King Scepter คุณภาพ อมตะมีเอกลักษณ์ ข้อจำกัด 1 สามารถใช้ยูนิตเสน่ห์ที่มีคะแนนเชื้อชาติเกิน 1000 คะแนนความชื่นชอบทางเชื้อชาติเกิน 1000 คะแนนและการชนะกองกำลังทางเชื้อชาติ 1000 หน่วยในสงครามค่ายเอเลี่ยนเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ ข้อจำกัด 2 อุปกรณ์นี้สามารถรับได้ก็ต่อเมื่อไม่มีราชาแห่งเผ่าพันธุ์นี้ บทนำแสดงถึง1ใน 3ของพลังของราชาซักคิวบัสด้วยการรวบรวมอุปกรณ์ทั้ง 3 อย่างได้แก่คทาของราชาผู้มีเสน่ห์มงกุฎของราชาที่มีเสน่ห์และแหวนของราชาที่มีเสน่ห์คุณสามารถกลายเป็นราชาที่แท้จริงและเริ่มต้นราชวงศ์ได้ คุณสมบัติ 1 พลังการต่อสู้ของซักคิวบีทั้งหมดภายใต้คำสั่งของเขาเพิ่มขึ้น 500%คุณสมบัติ 2 พลังการต่อสู้ของซักคิวบีทั้งหมดภายใต้คำสั่งของเขาเพิ่มขึ้น 1,000%ในดินแดน คุณสมบัติ 3 พลังการต่อสู้ของยูนิตซักคิวบัสระดับสูงทั้งหมดภายใต้คำสั่งของมันเพิ่มขึ้นอีก 1,000%คุณสมบัติ 4 หน่วยซักคิวบัสทั้งหมดมีความเป็นไปได้ที่จะพัฒนาเป็นซักคิวบีขั้นสูง คุณสมบัติ 5 ยูนิตซักคิวบัสระดับสูงทั้งหมดมีโอกาสที่จะเติบโตเป็นยูนิตฮีโร่โดยตรง เอฟเฟกต์พิเศษ คุณสามารถเรียกกองทัพซักคิวบัสซึ่งเป็นกองทัพชั้นสูงที่ประกอบด้วยยูนิตซักคิวบัสระดับสูงระดับ S1000 หน่วยแต่มันสามารถใช้ได้เพื่อปกป้องตัวคุณเองและดินแดนของคุณเท่านั้น และคุณต้องไปที่สนามรบด้วยตนเองเพื่อต่อสู้ หนึ่งในอุปกรณ์ที่เป็นตัวแทนของซักคิวบุสคิงอย่างแท้จริง ราชาซักคิวบัสที่นี่ มันไม่ได้หมายถึงสายเลือดของเขาในฐานะราชาซักคิวบัสสูงสุด มันเกี่ยวกับตัวตนสถานะและชื่อ ราชาที่แท้จริงของเผ่าซักคิวบิ ข้อจำกัดในการใช้งานก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน เงื่อนไขหลัก3ประการล้วนต้องมีการต่อสู้จากภายนอกและทำสงครามกับค่ายอื่น และบังเอิญมาก ไบยูเฟงตรงตามเงื่อนไขการใช้งานอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่ยากที่สุดคือการเริ่มสงครามกับกองกำลังอื่นจากค่ายเอเลี่ยนและชนะ ฉันเพิ่งเล่นกับ Goddess Alliance เสร็จแล้ว แม้ว่า Goddess Alliance จะเป็นกีที่ก่อตั้งโดย Succubus Queen แต่สมาชิกที่เลียสุนัขนั้นมาจากทุกเชื้อชาติ เวลาที่เขาทำสงครามกับ Goddess Alliance นั้นเทียบเท่ากับการไปทำสงครามกับค่ายเอเลี่ยนต่างๆ ไม่ต้องพูดถึงมากกว่า 1,000 ครั้ง มันเทียบเท่ากับการชนะสงครามหลายพันครั้งระหว่างค่ายเอเลี่ยนด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามต้องใช้จำนวนครั้งเท่านั้นและไม่ต้องใช้ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ แม้ว่าหลอดผู้เลียสุนัขของ Goddess Alliance จะอ่อนแอเล็กน้อยแต่ก็ยังรวมอยู่ด้วย ความสามารถในการสวมใส่ Succubus Scepter จะนำมาซึ่งการปรับปรุงที่สูงมากให้กับยูนิต Succubi ทั้งหมด ปกติ 500%หากเป็นการต่อสู้ป้องกันดินแดน สามารถเพิ่มได้อีก 1,000%นอกจากนี้ยูนิต Succubus ระดับสูงยังเพิ่มขึ้น 1,000%บนพื้นฐานนี้ซึ่งเทียบเท่ากับพลังการต่อสู้เต็ม 25 เท่า แน่นอนว่าถ้าเป็นสงครามนอกประเทศถึง 15 เท่าแต่ก็น่ากลัวพอแล้ว และ Succubi ธรรมดาทั้งหมดก็มีช่องทางในการพัฒนาอย่างอิสระ แม้ว่าจะเป็นเพียงเรื่องของความน่าจะเป็นเท่านั้น และความน่าจะเป็นของการวิวัฒนาการก็ไม่สูงนักอย่างแน่นอน แต่เมื่อเห็นผลลัพธ์เช่นนี้ปยูเฟิงก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น สิ่งที่เขากังวลน้อยที่สุดคือความน่าจะเป็น ท้ายที่สุดด้วยพรแห่งโชคชะตาตราบใดที่ความสมดุลของความน่าจะเป็นเอื้ออำนวยต่อการพัฒนาของตัวเอง สิ่งสร้างจะเอียงเข้าหาตัวเองโดยไม่สมัครใจ กลุ่มแชทการ์ตูนที่ครอบคลุมเพื่อนกลุ่มที่น่าตื่นเต้น Succubus Lord Comprehensive Comic Chat Group Exciting Group Friend ตอนที่ 112 วิวัฒนาการสัมผัสลินเสี่ยวเซียวเคล็ดลับมีความเป็นไปได้น้อยมากที่จะกระตุ้นคุณได้รับพรจากราชาซักคิวบัสและระดับสายเลือดของคุณได้รับการอัปเกรดเป็นระดับ C เสียงแจ้งเตือนดังมาจากหูของลินเซียวเซียวเธออดไม่ได้ที่จะตะลึงหล่อนทำอะไรทำไมจู่ๆสายเลือดถึงได้รับการอัปเกรดในฐานะข้าราชบริพารคนแรกของไบยูเฟงลินเซียวเซียวใช้ชีวิตอย่างสบายๆเมื่อเร็วๆนี้นอกเหนือจากการฝึกทหารจำนวนมากให้กับไปยูเฟิงทุกวันและยกระดับทหารแล้วโดยพื้นฐานแล้วคุณจะไม่พบกับอันตรายมากเกินไปต่อมาหลังจากที่ผู้คนจากไวท์ชามอะไรแอนเข้าร่วมและกลายเป็นข้าราชบริพารมากขึ้นเรื่อยๆวงรอบนอกก็มีชีวิตชีวามากขึ้นตอนนี้ลินเซียวเซียวและคนอื่นๆอีกหลายคนกำลังเตรียมที่จะนำทหารซักคิวบัสที่เพิ่งฝึกใหม่ออกไปเพื่อเพิ่มเลเวลให้กับมอนสเตอร์ทันใดนั้นเธอก็ได้รับเสียงแจ้งเตือนนี้พรของราชาซักคิวบัสที่ไปคือราชาซักคิวบัสสูงสุด997เป็นเพราะเขาหรือเปล่าลินเซียวเซียวรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยในความเป็นจริงระดับสายเลือดที่ตื่นขึ้นครั้งแรกของเธอนั้นอยู่ในระดับเฉลี่ยแค่ระดับ B กล่าวอีกนัยหนึ่งเธอด้อยกว่าผู้เหนือกว่าและระดับสายเลือดที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันทำให้เธอได้รับประโยชน์มากมายในทันทีความแข็งแกร่งของทั้งคนดีขึ้นมากและพลังการต่อสู้พื้นฐานของทหารที่เขาฝึกก็เพิ่มขึ้นเช่นกันเพราะการเปลี่ยนแปลงนี้กระทันหันเกินไปลินเซียวเซียวถึงกับกังวลว่าเขาได้ขโมยโชคลาภหรืออะไรบางอย่างไปยูเฟงโดยไม่ได้ตั้งใจเขารีบวิ่งไปยังศูนย์กลางของอาณาเขตตรงไปที่ประตูเพื่อถามเรื่องนี้โอ้แม่อัปเกรดแล้วเหรอไปยูเฟิงก็แปลกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินข่าวแต่เขารู้เหตุผลมันคือคทาราชาผู้มีเสน่ห์ที่เขาเพิ่งได้รับผลกระทบประการหนึ่งคือการให้โอกาสผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนในการพัฒนาอย่างอิสระแน่นอนว่านี่เป็นเพียงการให้เหตุการณ์ความน่าจะเป็นเท่านั้นแม้ว่าฉันจะรู้ว่าโชคสามารถเพิ่มโชคได้แต่เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะส่งมันออกไปภายในไม่กี่นาทีหลังจากได้รับมันโดยไม่คาดคิดคนแรกที่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์วิวัฒนาการนี้ถูกกล่าวว่าเป็นหน่วยรองแต่เขาไม่ใช่ทหารหรือฮีโร่มันเป็นข้าราชบริพารภายใต้การบังคับบัญชาของเขาซึ่งเป็นหน่วยเดียวกับเขาแล้วพี่ไปคือคนที่ขอให้ฉันพัฒนาสายเลือดของฉันเหรอลินเซียวเซียวรู้สึกประหลาดใจและมีความสุขสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือไปยูเฟิงยังคงมีความสามารถนี้อยู่ท้ายที่สุดแล้วพลังแห่งเลือดจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นทันทีที่ทุกคนกลายเป็นหลอดและอาจกล่าวได้ว่ามันถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงเหตุผลที่ทำให้มีความสุขก็คือฉันดีใจที่ได้ติดตามไบยูเฟงและได้รับโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งขอบคุณนะพี่ไปฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงลินเซียวเซียวกล่าวอย่างตื่นเต้นแม้ว่าเธอจะกลายเป็นข้าราชบริพารแต่เธอก็หวังว่าเธอจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยท้ายที่สุดแล้วเธอจะไม่เป็นภาระโดยสิ้นเชิงด้วยวิธีนี้เท่านั้นและอย่างน้อยเธอก็สามารถช่วยอีกฝ่ายทำบางสิ่งบางอย่างได้ตอบแทนบางสิ่งบางอย่างเนื่องจากคุณได้รับการเลื่อนตำแหน่งอาคารค่ายทหารจะได้รับการอัปเกรดตามนั้นดังนั้นคุณสามารถเพิ่มจำนวนทหารที่ฉันฝึกได้อีก500คนทุกวันไปยูเฟิงโบกมือแล้วพูดอย่างไม่ใส่ใจแต่คราวนี้ตู้กลับไม่พอใจแต่เขายังคงมองดูเขาต่อไปและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็กระซิบพี่ไปฉันคิดว่าฉันสามารถให้รางวัลพี่ไปมากขึ้นเรื่อยๆนะหลังจากพูดอย่างนั้นใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงแต่เธอยังคงคุกเข่าลงต่อหน้าไปยูเฟิงแล้วเงยหน้าขึ้นมองเขาอีกครั้งราวกับว่าเธอต้องการได้รับความยินยอมจากเขาเมื่อไปยูเฟิงเห็นสิ่งนี้เขาก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงยิ้มเขาไม่แปลกใจกับผลลัพธ์ท้ายที่สุดเขายอมรับอิทธิพลมากมายจากสายเลือดของเขาและเขายังคงอยู่ภายในขอบเขตอาณาเขตของเขาทุกวันหากสิ่งนี้ไม่สามารถดึงดูดสาวน้อยที่ไม่มีประสบการณ์ได้เขาจะสงสัยว่าเขาเป็นซักคิวบัสหรือเปล่ากลุ่มแชทการ์ตูนที่ครอบคลุมเพื่อนกลุ่มที่น่าตื่นเต้น Succubus Lord Comprehensive Comic Chat Group Exciting Group Friend ตอนที่ 113 ลิเลียอลิเซียกิริสึกรีดร้องคำเตือนกลุ่มนักดาบสไตล์เทพน้ำเข้าร่วมกลุ่มแชทแล้วมายินดีต้อนรับสมาชิกกลุ่มใหม่การแจ้งเตือนกลุ่มมิสพิงแฟรี่เข้าร่วมกลุ่มแชทแล้วมาต้อนรับสมาชิกกลุ่มใหม่กันเถอะคำเตือนกลุ่มอาจารย์คือเทียนเข้าร่วมกลุ่มแชทแล้วมาต้อนรับสมาชิกกลุ่มใหม่กันเถอะเสียงของกลุ่มดังขึ้นให้สาวๆในกลุ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งบรรณาธิการบริหารของยาเฉิงแตงยินดีต้อนรับผู้มาใหม่โยซึยะมิโกะสวัสดีครับสมาชิกใหม่นี่คือกลุ่มแชทบางไทยไม่เกี่ยวกับผีหรือภาพหลอนการเปลี่ยนตุ๊กตาหากคุณมีคำถามใดๆโปรดอ่านประกาศของกลุ่มก่อนแล้วจะเข้าใจซักคิวบัสสีขาวบริสุทธิ์หากคุณยังไม่เชื่อนำคะแนนกลุ่มที่เพื่อนกลุ่มใหม่มอบให้ไปที่ร้านของกลุ่มเพื่อซื้อสารเสริมประสิทธิภาพแอนทราซีนคุณจะเชื่อโกลเด้นรีทรีเวอร์ฉันไม่มีเพื่อนกลุ่มใหม่มานานแล้วไม่คิดว่าจะมีเพื่อน3คนพร้อมกันลิ้นของพระเจ้ารู้สึกเหมือนกลุ่มมีชีวิตชีวามากขึ้นครูเอโรมังกายูเฟิงคุงแอบสนุกอีกแล้วเหรอยิ้มส่อเสียด JPG ครูซื่อเทียนผืมนี่มันกลุ่มแปลกๆอะไรกันเนี่ยครูชิเชียนตอนนี้เป็นเวลาเรียนแล้วและคุณกำลังแอบเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่เหรอคุณเป็นนักเรียนชั้นไหน Angry JPG ฮายาซากะไอฮะโยสึยะมิโกะการพัฒนาที่ไม่คาดคิดดวงตาที่แท้จริงของราชาผู้ชั่วร้ายฉันรู้สึกกลัวอย่างมากจากสองประโยคนี้เทียนวูเมฉันรู้สึกเหมือนกำลังตกเป็นเป้าหมายของอาจารย์เพื่อนกลุ่มนี้คือครูจริงๆเหรอไอวูฟเกิลฉันไม่รู้สึกแบบนี้อาจเพราะฉันไม่ใช่นักเรียนใช่ไหมครูซื่อเทียนพึงปรากฏว่าไม่ใช่หน้าจอมือถือคิริสึมาฟุยุขยี้ตาเนื่องจากเธอบังเอิญกำลังดูหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเธอบทสนทนาเหล่านี้จึงเกิดขึ้นมากจนเธอคิดว่าจู่ๆเธอก็เข้าร่วมกลุ่มแชทบางกลุ่มต่อมาเมื่อฉันเงยหน้าขึ้นฉันก็พบว่าคำเหล่านี้ปรากฏต่อหน้าต่อตาฉันโดยตรงฉากนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เธอตะลึงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเหล่านี้ปฏิกิริยาของคิริสึมาฟุยุก็ค่อนข้างช้า ก่อนจะมีเวลารู้สึกกลัวหรือตกใจและจิตใจว่างเปล่าฉันติดตามการแนะนำของเพื่อนในกลุ่มโดยไม่รู้ตัวจากนั้นจึงคลิกเข้าไปอ่านประกาศของกลุ่มเพื่อดูข้อมูลและในเวลาเดียวกันสมาชิกกลุ่มใหม่อีก2คนที่เพิ่งเข้าร่วมต่างก็ยอมรับกับสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้มากขึ้นอาจเป็นเพราะสถานการณ์ที่แตกต่างกันในโลกของตนเพื่อนในกลุ่มในโลกที่ไม่ใช่ชีวิตประจำวันจึงเปิดกว้างมากขึ้นเสมอทำลายโลกอลิเซียมองดูประกาศของกลุ่มด้วยสีหน้าสนใจฉันพบว่ากลุ่มแชทนี้เชื่อมโยงโลกที่แตกต่างกันนับพันเข้าด้วยกันที่สำคัญกว่านั้นเธอค้นพบว่าไม่มีโลกใดในโลกเหล่านี้ที่เรียกว่าชะตากรรมของการล่มสลายบางทีวิธีแก้ปัญหาการล่มสลายของโลกนี้อาจพบได้ที่นี่ด้านอื่นๆโลกว่างงานเคนโดโดโจขนาดใหญ่ในฐานะลูกสาวของผู้อำนวยการมิสุกามิริวโดโจลิเลียเพิ่งฝึกดาบของเธอเสร็จและพักอยู่ข้างๆท้ายที่สุดแล้วเวทมนต์ก็มีอยู่ในโลกนี้เช่นกันการได้เห็นฉากที่แปลกประหลาดเช่นนี้ทำให้เธอกังวลในตอนแรกว่าเธอต้องเผชิญกับศัตรูที่ทรงพลังหรือการบุกรุกของสัตว์ประหลาดหรือไม่แต่ต่อมาฉันก็ค้นพบว่านอกจากคำพูดข้างหน้าฉันแล้วไม่มีอันตรายใดๆจากนั้นเธอก็สงบลงและอ่านประกาศในกลุ่มและเข้าใจสถานการณ์อย่างรวดเร็วและพยายามพูดนักดาบสไตล์เทพน้ำเพื่อนๆที่รักจากอีกโลกหนึ่งเรียกฉันว่าลิเลียก็ได้พูด Hello JPG ครูซื่อเทียนสงสัยคงเคยเห็นผีครูเซเตียนแต่สวัสดีทุกคนฉันชื่อคิริสึมาฟุยูฉันเป็นครูในโรงเรียนมัธยมฉันแค่แสดงความคิดเห็นที่หยาบคายและตอบแทนมันนางฟ้าสีชมพูใครคือราชาซักคิวบัสสูงสุดในกลุ่มหล่อมากดูลิง JPG กลุ่มแชทการ์ตูนที่ครอบคลุมเพื่อนกลุ่มที่น่าตื่นเต้น Succubus Lord Comprehensive Comic Chat Group Exciting Group Friend ตอนที่114ห้องถ่ายทอดสดสุดจะพรรณนาหมาป่าน้ำแข็งสาวตุ๊กตาแต่งตัวซักคิวบัสสีขาวบริสุทธิ์นางโจเอลยาตาสึยะมิโกะคุณเอโรมังกาจู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีศัตรูที่แข็งแกร่งเข้ามา Alert JPG คำพูดของอลิเซียทำให้สมาชิกในกลุ่มคนอื่นๆสั่นกระดิ่งดังขึ้นทันทีแม้ว่าฉันจะรู้ว่าไบยูเฟงจะดึงดูดความสนใจของเพื่อนกลุ่มใหม่ได้อย่างแน่นอนแต่โดยทั่วไปแล้วเพื่อนกลุ่มใหม่จะถูกสงวนไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งไม่มากก็น้อยหลังจากรู้จักกันอย่างลึกซึ้งมากขึ้นแล้วพวกเขาก็จะอยากเจาะลึกเข้าไปในกิกกี้มากขึ้นเป็นผลให้เพื่อนกลุ่มใหม่นี้เพิ่งมาถึงและก่อนที่เขาจะแนะนำตัวเองเขาได้เกี่ยวข้องกับไบยูเฟิงที่สำคัญกว่าเมื่อมองดูการยอมจำนนของอลิเซียเธอก็กลายเป็นสาวงามอีกคนคนอื่นๆที่คุ้นเคยกับไบยูเฟงรู้โดยธรรมชาติว่าเขาจะไม่ปฏิเสธที่จะโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของเขาเรื่องนี้จะทนได้ยังไงลิ้นของพระเจ้านางฟ้าสีชมพูไม่กล้าเกินไปเหรอโกลเด้นรีทรีเวอร์โลกของคุณไม่มีซินเดอเรลล่าในโลกของคุณหรอกและมันเป็นลูกบอลเส้นตรงไม่ใช่หรือเภสัชกรบ้านผีเสื้อตอนนี้ฉันตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมากคุณหยูเฟิงสัญญาว่าจะกลับมาหาฉันต่อไปเขาจะถูกแย่ไหมนางสาวพิงแฟรี่อีอีลออิง JPG มิสพิงแฟรี่ดูเหมือนว่า Supreme Succubus King นั้นคู่ควรกับชื่อของเขาจริงๆทุกคนในกลุ่มต่างก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันลิ้นของพระเจ้าอะไรนะอย่าพูดไร้สาระฉันแค่เตรียมอาหาร3มื้อให้หยูเฟิงจุนหน้าแดงเพียวไว้ Succubus ใช่แล้วฉันคือ Spring Heart Ripple Crown JPG นักดาบสไตล์เทพน้ำฉันไม่เข้าใจโลกทัศน์ของโลกของคุณบรรณาธิการบริหารหยาเฉิงคังอยากรู้ว่าเพื่อนกลุ่มใหม่มาจากไหนคราวนี้ขณะพูดคุยสมาชิกกลุ่มใหม่จำนวนมากคลิกเข้ามาเพื่อตรวจสอบข้อมูลความเป็นมาของสมาชิกกลุ่มใหม่แน่นอนว่าจุดเน้นในการตรวจสอบโดยธรรมชาติคืออลิเซียซึ่งถือเป็นคู่แข่งอันดับหนึ่งแต่หลังจากอ่านบทนำทั่วไปได้ไม่นานพวกเขาก็เปลี่ยนมุมมองทันทีกันวูเมไม่คิดว่าโลกของนางสาวอลิเซียจะอนาถขนาดนี้ลิ้นของพระเจ้าเพอเชอร์ดั้งเดิมจุดจบที่สิ้นหวังวูวูครีอิง JPG นางโจเอลเศร้าและซึ้งใจมากความตั้งใจของเหล่าฮีโร่และนักรบและความรักอันจริงใจของมิสอลิเซียที่มีต่อมวลมนุษยชาติมิสพิงแฟรี่ใช่ถึงแม้ตอนจบของฉันจะยังมาไม่ถึงแต่ฉันก็คาดหวังไว้แล้วจริงๆครูเอโรมังกาเมื่อเรารู้ว่าเราจะตายทำไมซิสเตอร์อลิเซียถึงใจเย็นได้ขนาดนี้ฮายาซากะไอฉันคิดว่าอลิเซียจะเป็นสีชมพูและดำแต่ไม่คาดคิดเลยข้างในเธอกลับเป็นสีชมพูกว่านางโจเอลไม่ต้องกังวลอลิเซียจุดประสงค์ของกลุ่มแชทนี้คือการเปลี่ยนชะตากรรมของทุกคนชูระบุสุจิมะใช่มันต้องมีวิธีที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของอลิเซียและชะตากรรมของโลกของคุณให้ได้ไอวูฟเกิลใช่แล้วท่านหยูเฟิงได้มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมและไทม์ไลน์ของพวกเราหลายคนแล้วเมื่อท่านหยูเฟิงออกมาชะตากรรมของซิสเตอร์อลิเซียก็จะเปลี่ยนไปเช่นกันนางฟ้าสีชมพูเซอร์ไพรส์ JPG มิสพิงแฟรี่ฉันคิดว่าฉันแค่ดูอวตารของผู้ชายคนเดียวในกลุ่มและอยากจะล้อเลียนเขาแต่ไม่คิดว่าคนคนนี้มีความสามารถอันทรงพลังเช่นนี้จริงๆเหรอนางสาวนางฟ้าสีชมพูว่าแต่ทำไมราชาซักคิวบัสสูงสุดถึงไม่พูดออกมาล่ะเขามักจะห่างเหินอยู่เสมอเหรอโยสึยะมิโกะอาจจะยุ่งอยู่เหรอเภสัชกรบ้านผีเสื้อท้ายที่สุดแล้วอาณาเขตของหยูเฟิงจุนเริ่มมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่จะยุ่ง28บรรณาธิการบริหารของยาเฉิงแตงเข้าไปในห้องถ่ายทอดสดของเขาและดูสิในขณะที่เขาพูดทุกคนก็หลั่งไหลเข้าไปในห้องถ่ายทอดสดของไปหยูเฟิงรวมถึงเพื่อนฝูงใหม่อีกหลายคนก็ติดตามอย่างอยากรู้อยากเห็นอย่างไรก็ตามเสียงที่ดังขึ้นทันทีทำให้สมาชิกกลุ่มเก่าเข้าใจทันทีในขณะที่สมาชิกกลุ่มใหม่ต้องประหลาดใจคำเตือนกลุ่มรูปภาพในห้องถ่ายทอดสดนี้อธิบายไม่ได้และไม่สามารถเริ่มการถ่ายทอดสดได้กลุ่มแชทการ์ตูนที่ครอบคลุมเพื่อนกลุ่มที่น่าตื่นเต้น Succubus Lord Comprehensive Comic Chat Group Exciting Group Friend ตอนที่115ลิเลียต้องการโจมตีตอนกลางคืนเหรอเสียเปล่านางโจเอล ซักคิวบัสสีขาวบริสุทธิ์ครูเอโรมังกาตุ๊กตาแต่งตัวยาตาสึยะมิโกะใครแอบเชิญยูเฟิงคุงในครั้งนี้ฮายาซากะไอพิมพ์ด้วยมือทั้งสองข้างเพื่อแสดงความบริสุทธิ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ไม่ใช่ฉันลิ้นของพระเจ้าฉันยังอยู่ในครัวราชาปีศาจทรูอายฉันยังคงทำการบ้านช่วงวันหยุดฤดูร้อนตามทันหมาป่าน้ำแข็งสาวหือเพื่อนในกลุ่มทุกคนอยู่ที่นี่ดูเหมือนว่าสิ่งที่อธิบายไม่ได้เกี่ยวกับยูเฟิงจุนไม่ใช่เพื่อนในกลุ่มบรรณาธิการบริหาร8ช่องถัง543ไม่มีทางใครจะเป็นราชาซักคิวบัสผู้ยิ่งใหญ่ดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยสาวซักคิวบัสน่ารักทุกชนิดนักดาบสไตล์เทพน้ำอานี่ยูเฟิงคุงเหรอทรงพลังขนาดนั้นเลยเหรอครูซื่อเถียนฉันคิดว่าคนในกลุ่มนี้มีความคิดที่ผิดปกติและฉันคิดว่าฉันต้องสอนบทเรียนให้คุณมิสคิงแฟรี่ฟังแล้วเริ่มสนใจมากขึ้นเรื่อยๆสมัย JPG จากนั้นทุกคนก็สามารถพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่น่าสนใจในโลกของตนเองได้เท่านั้นจนกระทั่งบ่ายวันนั้นปายูเฟิงเพิ่งปรากฏตัวในกลุ่มราชาซักคิวบัสสูงสุดหือนี่คือเพื่อนกลุ่มใหม่บางส่วนราชาซักคิวบัสสูงสุดยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับฮายาซากะไอได้โปรดเราทุกคนยินดีต้อนรับวันนี้บรรณาธิการบริหารของยาเฉิงแตงฉันเป็นเพื่อนใหม่ในกลุ่มแล้วตอนนี้เราทุกคนเป็นพี่สาวที่ดีแล้วมิสพิงแฟรี่นี่คือ Supreme Succubus King หรือไม่มันไม่ธรรมดาจริงๆมิสพิงแฟรี่รูปร่างนี้ทำให้ใจฉันเต้นรัวตั้งแต่แรกเห็นมิสพิงแฟรี่แต่สาวข้างๆก็น่ารักนะสมัย JPG ครูเอโรมังกาหลังจากฟังคำพูดของอลิเซียแล้วคุณเข้าไปในห้องถ่ายทอดสดของหยูเฟิงจุนอย่างรวดเร็วเพื่อดูคนจริงๆเหรอราชาซักคิวบัสผู้สูงสุดสวิต JPG ปายูเฟิงอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเมื่อเห็นคำพูดของอลิเซียเขาเหลือบมองลินเซียวเซียวผู้ซึ่งต่อสู้กับเขามาทั้งวันและยิ้มให้เธอด้วยเสียงต่ำคุณควรกลับไปพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนด้วยพรจากพลังสายเลือดของฉันคุณจะสามารถหายจากความเหนื่อยล้าได้ในไม่ช้าไม่ต้องกังวลขอบคุณนะที่ไปลินเซียวเซียวพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาเธอค่อยๆลงไปชั้นล่างโดยจับที่ผนังไว้แล้วตระหนักว่ามันดูเหมือนอยู่ห่างจากบ้านของเธอที่อยู่ตรงขอบเล็กน้อยดังนั้นเธอจึงต้องรบกวนใบยียี่ลูกสาวคนโตของใบยูเฟงให้ช่วยเธอเดินกลับจากนั้นไปยูเฟิงก็มองไปที่กลุ่มและเห็นคนทั้งสามที่เข้าร่วมในครั้งนี้อย่างชัดเจนโลกที่ล่มสลายโลกว่างงานและคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกทุกวันแม้ว่าเขาจะไม่ได้ปรากฏตัวมาก่อนก็ตามอย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไปทั้งวันสมาชิกกลุ่มใหม่ก็ยอมรับข้อเท็จจริงของกลุ่มนี้โดยสมบูรณ์และยังเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในกลุ่มนี้ก่อนหน้านี้ด้วยโดยธรรมชาติแล้วฉันรู้มากเกี่ยวกับใบยูเฟงแต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมตามโลกทัศน์ของหลายๆคนโดยเฉพาะผู้ที่มีโลกทัศน์สมัยใหม่อย่างคิริสึมาฟุยุจึงไม่มีความคิดที่จะปฏิเสธศูนย์เธออดไม่ได้ที่จะถอนหายใจว่าความสามารถพิเศษของโลกอีกใบนั้นทรงพลังจริงๆและอาจส่งผลต่อความคิดของเธออย่างเงียบๆ The Supreme Succubus King โลกของอลิเซียไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแก้ไข Supreme Succubus King ความสามารถปัจจุบันของฉันส่งผลต่อบุคคลเท่านั้นแต่ไม่สามารถส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งใบได้ Supreme Succubus King แต่ถ้าอาณาเขตของฉันขยายออกไปและระดับอาณาเขตของฉันยังคงเพิ่มขึ้นฉันอาจจะสามารถช่วยคุณหลีกเลี่ยงชะตากรรมที่ถึงวาระของการล่มสลายได้นางสาวพิงแฟรี่ก็จริงๆแล้วตอนที่ฉันคุยกับพี่สาวคนอื่นๆในระหว่างวันฉันเดาว่านี่คือผลลัพธ์นางสาวนางฟ้าสีชมพูไม่เป็นไรอันที่จริงฉันก็รู้ชะตากรรมนี้เช่นกันตอนนี้มันดีที่ได้เห็นความหวังของการเปลี่ยนแปลงมิทานิโยสึยะพี่อลิเซียแข็งแกร่งมากโยสึกามิโกะฉันล้มลงเพียงเพราะเห็นผีถ้ารู้ว่าสักวันต้องตายคงหัวเราะแบบ Sister Ligia in Love 37ไม่ได้แน่ร้องไห้หนักมาก JPG หลังจากคุยกับคนคนหนึ่งไปอยู่เฟิงก็หันความสนใจไปที่อีกคนหนึ่งอย่างรวดเร็ว Supreme Succubus King อย่างไรก็ตามลิเลียน่าจะมีนักดาบฝึกหัดคนใหม่เข้าร่วมกับคุณนักดาบสไตล์เทพน้ำฉันรู้ฉันทำลายเขาแล้วนักดาบสไตล์เทพน้ำหลังจากอ่านไฟล์กลุ่มแล้วฉันรู้ล่วงหน้าว่าไอ้สวะคนนี้ต้องการจะโจมตีฉันตอนกลางคืนกลุ่มแชทการ์ตูนที่ครอบคลุมเพื่อนกลุ่มที่น่าตื่นเต้น Succubus Lord Comprehensive Comic Chat Group Exciting Group Friend ตอนที่116นางฟ้าสีชมพูที่เล่นบอลตรงเท่านั้นทุกคนดูประหลาดใจนี่เป็นเรื่องจริงแม้แต่กับไบยูเฟงเพราะเขายังเข้าใจธรรมชาติของระบบทางเดินปัสสาวะของโลกของ WUG ในระดับหนึ่งในฐานะสมาชิกกลุ่มที่เข้าร่วมกลุ่มแล้วแน่นอนว่าเขาต้องเตือนลิเลียฉันไม่ได้คาดหวังว่าช่วงเวลานี้จะเป็นเรื่องบังเอิญเช่นนี้บังเอิญว่าชายคนนั้นเพิ่งหนีไปยังสำนักซุยชินริวที่ดูแลโดยพ่อของลิเลียพ่อของลิเลียคิดว่าพอเป็นโอกาสที่ดีและวางแผนที่จะอยู่ต่อและรับเขาเป็นเด็กฝึกงานเพื่อสอนทักษะดาบให้เขาแต่ข้อดีก็คือถึงแม้ศักยภาพจะดีและตามการพัฒนาดั้งเดิมในไม่ช้าพอก็จะก้าวข้ามทักษะดาบของทุกคนในโดโจรวมถึงลิเลียด้วยแล้วชายคนนี้ก็โจมตีตอนกลางคืนอย่างไรก็ตามจนกว่าศักยภาพจะได้รับการพัฒนามันก็ไร้ประโยชน์ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของลิเลียหลังจากฝึกฝนมาหลายปีสามารถบดขยี้พอที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้ได้อย่างสมบูรณ์จากนั้นเธอก็เห็นไฟล์กลุ่มและหลังจากรู้โหนดสำคัญแล้วเธอก็ไม่ลังเลที่จะทำลายศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายของพอล่วงหน้าแม้ว่าคนอื่นอาจดูเหมือนเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมเหตุสมผลแต่พอยังไม่ได้เปิดเผยนิสัยที่แท้จริงของเขาแต่แล้วไงล่ะโลกที่ว่างงานไม่ใช่สังคมที่ถูกปกครองด้วยกฎหมายคนหนึ่งคือบุคคลที่ไม่รู้จักที่หลบหนีคนหนึ่งเป็นลูกสาวแท้ๆของผู้อำนวยการสำนักโดยที่ลิเลียไม่เปิดปากอธิบายผู้คนรอบข้างเขาก็แสดงลักษณะเฉพาะของเหตุการณ์นี้โดยตรงว่าพรวางแผนที่จะลวนลามลิเลียแต่ลิเลียก็ฆ่าเขาเป็นการตอบแทนลิเลียสบายดีแต่พอแตะต้องเธอไม่ได้เลยและถูกคนอื่นทุบตีและถูกโยนไปไกลจากโรงฝึกบรรณาธิการบริหารของยาเฉิงแตงฮิสเตอร์ไพรส์ JPG ฮายาซากะไอที่ลิเลียเท่มากยาตาสึยะมิโกะนี่เป็นครั้งแรกที่ฮายาซากะไอเรียกใครสักคนว่าน้องสาวดูเหมือนว่าไอจะตกใจเหมือนกันเสมอ JPG ฮายาซากะไออดไม่ได้ที่จะตกใจฉันเพิ่งเข้าร่วมกลุ่มในตอนเช้าไม่เพียงแต่ฉันเชื่อในเอกสารของกลุ่มโดยตรงแต่ยังดำเนินการในตอนบ่ายด้วยเด็ดขาดโหดร้ายนักดาบสไตล์เทพน้ำไม่เป็นไรผู้ชายคนนี้จะไม่มีพลังแม้ว่าเขาจะต้องการทำร้ายเด็กผู้หญิงในอนาคตก็ตาม Sneaky Smile JPG Golden Retriever แต่ต้องบอกว่าพอมันตัวแสบจริงๆนางโจเอลถูกต้องเป็นเรื่องปกติที่จะสัมสอนในสถาบันชนชั้นสูงท้ายที่สุดก็มีคนชอบเธอและรักกันซึ่งเกือบจะเหมือนกับมิสเตอร์หยูเฟิงนางโจเอลแต่สิ่งที่ทนไม่ได้ที่สุดคือเขานอกใจคนอื่นจริงๆและถึงกับโจมตีพวกเขาตอนกลางคืนด้วยซ้ำและวิ่งหนีอย่างไร้ความรับผิดชอบราชาซักคิวบัสสูงสุด Supreme Succubus King สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับฉันได้อย่างไรซักคิวบัสสีขาวบริสุทธิ์อีแต่ยูเฟิงคุงต่างจากเจ้าสวรรค์นั่นเราเป็นคนริเริ่มเอง Sneaky Smile JPG เปลี่ยนตุ๊กตาใช่แล้วการไม่รับผิดชอบถือเป็นเรื่องเลวทรามตราบใดที่มิสเตอร์หยูเฟิงต้องรับผิดชอบต่อพวกเราทุกคนเขาก็ไม่ใช่คนขี้โกงอีกต่อไปแล้ว Sneaky Smile JPG บูซุจิมะชูระเอาละยูเฟิงคุงคืนนี้คุณจะมาไหมอาจารย์ของฉันชิซูกะเซียวลี่และซายะต่างรอคุณมาดูแลอยู่ blush JPG ครูเอโรมังกาก็เช่นกันและแม่ของฉันก็ด้วยฉันก็เหมือนกัน blush J387 PG นางสาวพิงแฟรี่ว้าวนางสาวพิงแฟรี่ฉันเพิ่งดูรูปโปรไฟล์ของมิสเตอร์หยูเฟิงมาก่อนและคิดว่ามิสเตอร์หยูเฟิงคงจะให้การต้อนรับดีมากมิสพิงแฟรี่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้มิสพิงแฟรี่ฉันอยากจะพิชิตผู้ชายแบบนี้ให้มากกว่านี้ Sneaky Smile JPG มิสพิงแฟรี่คุณยูเฟง teleport ที่นี่ช่วยมนุษยชาติและโลกไว้ด้วยกันกับฉันน้องสาวของฉันจะให้รางวัลคุณอย่างมาก Self Portrait JPG ราชาซักคิวบัสสูงสุดอย่าเป็นแบบนี้ฉันเป็นคนใจอ่อนมากลิ้นของพระเจ้ามีศัตรูที่แข็งแกร่งในกลุ่มของเราที่ไม่มีจรรยาบรรณการต่อสู้ Golden Retriever ตรงมากเลยเหรอถ้าเราเย่อหยิ่งเราควรทำอย่างไรกลุ่มแชทการ์ตูนที่ครอบคลุมเพื่อนกลุ่มที่น่าตื่นเต้น Succubus Lord Comprehensive Comic Chat Group Exciting Group Friend ตอนที่117วิวัฒนาการสายเลือดราชาซักคิวบัสในตำนานแม้ว่าปากจะบ้าและตรงไปตรงมาก็ตามแต่ร่างกายของฉันยังคงซื่อสัตย์มากฉันจะมีความกล้าที่จะโอบกอดตัวเองในวันแรกที่เราพบกันได้อย่างไรดังนั้นฉันจึงตอบรับคำเชิญของไปยูเฟิงในคืนนั้นพวกเขายังคงเป็นเพื่อนในกลุ่มที่สร้างความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับไบยูเฟิงท้ายที่สุดหากมีหนึ่งก็มีสองและขั้นตอนแรกเท่านั้นที่ยากที่สุดที่จะทำหลังจากนั้นมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปและคุณอาจติดมันได้มีค่ำคืนอันแสนวิเศษอีกครั้งไปยูเฟิงได้รับคะแนนกลุ่มจำนวนมากและคะแนนเสริมความแข็งแกร่งต่างๆและดูเหมือนว่าจะเป็นเพราะโชคชะตาและโชคลาภดีขึ้นตอนนี้เมื่อโต้ตอบกับเพื่อนในกลุ่มความน่าจะเป็นที่จะได้รับแต้มเสริมโชคชะตาระดับสูงจะค่อยๆเพิ่มขึ้นในอดีตแม้ว่าคนกลุ่มหนึ่งจะกระตุ้นการตอบรับในเวลาเดียวกันมีเพียง2หรือ3คนเท่านั้นที่จะได้รับพรแห่งชีวิตจากนั้นป้อนคะแนนเสริมโชคชะตากลับคืนมาแต่ตอนนี้ทุกคนสามารถได้รับพรแห่งชีวิตทุกครั้งบางคนถึงกับได้รับพร2เท่าเมื่อคืนดูเหมือนฉันจะได้รับอิทธิพลจากอลิเซียคนที่มีบุคลิกเหมือนอัลเบโดจะมีความกระตือรือร้นมากกว่าจากนั้นพร3ชีวิตก็เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกและคนหนึ่งได้ป้อนพื้นที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับโชคชะตาโดยตรงโชคพิเศษ760คะแนนกลุ่ม 74,550 คะแนนเสริมความแข็งแกร่งของฉีลัก93คะแนนเสริมความแข็งแกร่งแห่งโชคชะตา24คะแนนวิวัฒนาการพิเศษ0และการเก็บเกี่ยวครั้งนี้ทำให้เขาสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้มากโชคเพิ่มมีมากกว่า700แล้วยังมีอีกมากกว่า200ที่จะถึงค่าโชค1000จากนั้นคุณจะได้รับทักษะโชคที่3อีกด้วยคะแนนกลุ่มก็เกิน70,000คะแนนเช่นกันสามารถซื้อหีบ70โลกได้แถมที่เหลือจากฟิวชั่นครั้งล่าสุดก็มีทั้งหมดเป็นร้อยเลยครั้งสุดท้ายที่กล่องสมบัติ100กล่องถูกหลอมรวมพลังแห่งกฎเกณฑ์ก็ถูกปลดปล่อยตอนนี้เขาตั้งตารอที่จะได้รับรางวัลจากการรวมกล่องสมบัติ100กล่องเข้าด้วยกันนอกจากเป็นจุดเสริมความเข้มแข็งมีแต้มเสริมโชคมากกว่า50แต้มแน่นอนว่าสิ่งสำคัญกว่านั้นคือการเสริมดวงชะตาให้เต็ม24แต้มแต้มเสริมโชคชะตา3แต้มรวมกันเป็น10แต้มวิวัฒนาการ2400นนั่นคือคะแนนวิวัฒนาการเต็ม80คะแนนทั้งหมดรวมกันเป็นคะแนนวิวัฒนาการรวมแต้มเสริมโชคชะตา24แต้มสำเร็จคุณได้รับแต้มวิวัฒนาการพิเศษ80แต้มคะแนนวิวัฒนาการมากมายน่าจะเพียงพอที่จะปรับปรุงสายเลือดของฉันใช่ไหมระดับสายเลือดปัจจุบันของเขาเป็นเพียงระดับมหากาพย์เท่านั้นแม้ว่าจะเกินคะแนนสูงสุดระดับ SSS ทั่วไปก็ตามแต่เนื่องจากเราได้ทะลุผ่านระดับสูงสุดแบบเดิมๆเราจึงเริ่มแสวงหาระดับสูงสุดท่ามกลางยอดเขาโดยธรรมชาติการใช้แต้มวิวัฒนาการพิเศษ15แต้มระดับสายเลือดได้รับการพัฒนาจนกลายเป็นสายเลือดราชาซักคิวบัสในตำนานได้สำเร็จการใช้คะแนนวิวัฒนาการพิเศษ30คะแนนระดับสายเลือดได้รับการพัฒนาจนกลายเป็นสายเลือดราชาซักคิวบัสระดับอมตะได้สำเร็จใช้คะแนนวิวัฒนาการพิเศษ35คะแนนและพลังของสายเลือดจะเพิ่มขึ้นอย่างมากแต้มทั้งหมด70แต้มถูกใช้ไปแล้วอัปเกรด2ระดับติดต่อกันแต่ครั้งที่3ฉันยังขาดการเลื่อนตำแหน่งโดยตรงหลังจากคิดถึงเรื่องนี้ปยูเฟิงก็ตัดสินใจกัดฟันและรวมคะแนนเสริมโชคธรรมดาทั้งหมดการหลอมรวมแต้มเสริมโชคชะตา93แต้มสำเร็จและคุณได้รับไม่เลวเลยแต้มวิวัฒนาการพิเศษ31แต้มคะแนนเสริมโชคทั่วไปสามารถรวมกันได้เป็น3เท่านั้นซึ่งอ่อนแอกว่าคะแนนเสริมดวงชะตาถึง10เท่าแม้ว่ามันจะมากเกินไปแต่ฉันก็ได้คะแนนมากกว่า30คะแนนพัฒนาสายเลือดของคุณต่อไปการใช้แต้มวิวัฒนาการพิเศษ25แต้มระดับสายเลือดได้รับการพัฒนาจนกลายเป็นสายเลือดราชาซักคิวบัสในตำนานอย่างประสบความสำเร็จในที่สุดหลังจากรวมคะแนนวิวัฒนาการ2คะแนนแล้วก็ได้รับคะแนนราชาทั้งหมด6คะแนนในที่สุดสายเลือดของ Supreme Succubus King ก็มาถึงระดับตำนานแล้วซึ่งเป็นระดับสายเลือดสูงสุดที่สมชื่อกลุ่มแชทการ์ตูนที่ครอบคลุมเพื่อนกลุ่มที่น่าตื่นเต้น Succubus Lord Comprehensive Comic Chat Group Exciting Group Friend ตอนที่118ชีวิตนิรันดร์ชีวิตบรรจบกันขอแสดงความยินดีด้วยสายเลือดของ Supreme Succubus King ได้รับการอัปเกรดเป็นสายเลือดในตำนานแล้วบูมหลังจากใช้คะแนนวิวัฒนาการเต็ม105คะแนนในที่สุดระดับสายเลือดของไปยูเฟิงก็ได้ยกระดับเป็นระดับตำนานแล้วโมเมนตัมของบุคคลทั้งหมดระเบิดทันทีพลังของราชาซักคิวบัสปรากฏเหนือขอบเขตของภาพยนตร์สารคดีหน่วยซักคิวบัสทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นซักคิวบิธรรมดาซักคิวบิระดับสูงหรือฮีโร่ซักคิวบัสแม้แต่ข้าราชบริพารซักคิวบัสจากรอบนอกที่เข้ามาลี้ภัยในขณะนี้ฉันรู้สึกบางอย่างในใจไม่ว่าจะในร่มหรือกลางแจ้งพวกเขาทั้งหมดเคลื่อนตัวไปในทิศทางของไปยูเฟิงโดยไม่สมัครใจและคุกเข่าลงบนพื้นอย่างควบคุมไม่ได้ลินลี่แต่แม้ว่าช่วงเวลานี้จะถูกห่อหุ้มด้วยโมเมนตัมที่ทรงพลังอย่างยิ่งและน่าตกตะลึงแต่ซักคิวบัส877ทุกหน่วยก็ได้รับประโยชน์มากมายเช่นกัน พวกเขาพบว่ายิ่งพวกเขามีความเคารพต่อแหล่งที่มาของออร่านี้มากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งสามารถต้านทานอิทธิพลของพลังของซักคิวบัสได้มากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อแรงภายนอกนี้เข้าสู่ร่างกายมันไม่ได้กัดกร่อนหรือทำลายมันแต่ทำให้ซักคิวบิทั้งหมดเพิ่มระดับสายเลือดอย่างรวดเร็วพูดง่ายๆก็คือบุคคลผู้หนึ่งบรรลุการตรัสรู้และไก่และสุนัขขึ้นสู่สวรรค์ปะหยูเฟิงพัฒนาเพียงลำพังทำให้ซักคิวบิทั้งหมดในพื้นที่ทั้งหมดมีระดับวิวัฒนาการที่แตกต่างกันแต่ปะหยูเฟิงยังคงไม่รู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภายนอกแต่เขารู้ดีว่าครอบครัวเขาเปลี่ยนไปมากอย่างแรกคือพรสวรรค์และความสามารถที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับระดับสายเลือดไตขั้นสูงตำนานหน่วยที่ได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นสูงสุดและได้รับการคุ้มครองพลังชีวิตของคุณจะได้รับผลกระทบจากชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดและการบรรจบกันของชีวิตชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดความเร็วในการฟื้นฟูพลังของยูนิตที่ได้รับการปกป้องพลังชีวิตจะเพิ่มขึ้น 10,000% และความมีชีวิตชีวาพิเศษสามารถบีบอัดได้อย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นพลังชีวิตที่แข็งแกร่งและเข้มข้นยิ่งขึ้นหลังจากกระตุ้นพลังชีวิตที่เข้มข้นแล้วก็สามารถฟื้นฟูสู่สถานะเต็มได้โดยตรงการบรรจบกันของชีวิตพลังงานชีวิตของหน่วยที่ได้รับการคุ้มครองโดยพลังงานชีวิตของคุณจะถูกเปลี่ยนให้สอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์พลังงานชีวิตสามารถถ่ายโอนและเติมได้ตามต้องการเสน่ห์สูงสุดตำนานเสน่ห์ของคุณเพียงพอที่จะพิชิตเพศตรงข้ามได้ใครก็ตามที่เป็นเพศตรงข้ามที่ต่อสู้เพื่อคุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งในระดับที่แตกต่างกันเพศตรงข้ามที่เป็นศัตรูของคุณจะอ่อนแอลงในระดับที่แตกต่างกันระดับของการปรับปรุงความรักภายในสำหรับคุณและการรับรู้ของคุณถ้าน้อยก็เพิ่มเป็น2เท่าถ้ามากก็จะเป็น100เท่าระดับความอ่อนแอความต้านทานภายในต่อคุณและระดับความเป็นศัตรูของคุณถ้าน้อยก็เพิ่มเป็น2เท่าถ้ามากก็จะเป็น100เท่ารู้สึกหลังจากถึงระดับตำนานแล้วพรสวรรค์ทางเชื้อชาติและความสามารถทางสายเลือดทั้งสองนี้ดูค่อนข้างตลกในตอนแรกตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นทักษะเวทมนต์อย่างแท้จริงไตที่แข็งแกร่งที่สุดนำมาซึ่งเอฟเฟกต์2ประการชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดสามารถช่วยให้พลังงานชีวิตของทุกคนไปถึงคุณค่าสูงสุดและพวกเขาจะไม่ต้องกังวลกับการถูกฆ่าตายอย่างง่ายดายอีกต่อไปการบรรจบกันของชีวิตมีความสำคัญมากกว่านั่นหมายความว่าหน่วยอิสระของแต่ละคนได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มแล้วและฉันสามารถระดมพลังงานชีวิตของคุณได้เมื่อพลังงานชีวิตของหน่วยนั้นหมดลงตราบใดที่ยังมีกองกำลังที่เป็นมิตรอยู่รอบๆกองกำลังฝ่ายเดียวกันสามารถแบ่งปันพลังงานชีวิตส่วนหนึ่งได้อย่างอิสระเพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมเอฟเฟกต์ทั้งสองนี้รวมกันแม้ว่าซักคิวบิจะไม่เก่งในการป้องกันแต่โดยทั่วไปแล้วพวกมันก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่นุ่มนวลแต่ใครก็ตามที่คิดเช่นนั้นตอนนี้จะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแน่นอนด้วยเอฟเฟกต์เพิ่มเติมที่มาจากไตอันทรงพลังทั้งสองนี้ซักคิวบิทั้งหมดภายใต้คำสั่งของไตหยูฟึงนั้นยากที่จะตายเหมือนกับของเผ่า undead ขั้นสูงกลุ่มแชทการ์ตูนที่ครอบคลุมเพื่อนกลุ่มที่น่าตื่นเต้น Succubus Lord Comprehensive Comic Chat Group Exciting Group Friend ตอนที่119มังกรเลือดย่อยที่น่าสะพรึงกลัวหากสุพรีมกิกนี่ใช้พลังอันทรงพลังของตัวเองเพื่อปรับปรุงผู้ใต้บังคับบัญชาอีกประการหนึ่งเสน่ห์สูงสุดคราวนี้เป็นเสน่ห์ที่ออกฤทธิ์รุนแรงที่สุดอย่างแท้จริงเพื่อนร่วมทีมที่เป็นเพศตรงข้ามทุกคนสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ดีขึ้นถึง100เท่าในทางกลับกันศัตรูทั้งหมดของเพศตรงข้ามก็จะอ่อนแอลงอ่อนแอลงถึง100เท่าศัตรูอ่อนแอลง100ครั้งและเราถูกแยกจากกัน100ครั้งในกรณีที่ศัตรูเป็นเพศตรงข้ามก็เพียงพอที่จะบดขยี้พวกเขาได้และถ้าคุณเป็นคู่ต่อสู้ในระดับเดียวกันแม้แต่การสังหารหมู่ฝ่ายเดียวโดยไม่มีมนุษยชาติก็เพียงพอแล้วหล่อมันกินได้จริงๆปะหยูเฟิงหัวเราะเยาะฉันล้อเล่นกับตัวเองนอกจากความสามารถทางสายเลือดและพรสวรรค์ทางสายเลือดแล้วคุณสมบัติของเขาเองยังถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มที่และปรับปรุงคุณสมบัติของเขาตามนั้นหลอดระดับที่6ปะหยูเฟิงระดับ51สายเลือดที่ตื่นขึ้นซักคิวบัสระดับสายเลือดราชาซักคิวบัสสูงสุดตำนานพรสวรรค์เลือดสุดยอดเสน่ห์ตำนานความสามารถทางเลือดไตที่ทรงพลังที่สุดตำนานทักษะเลือด1ดวงตาที่มีเสน่ห์ SSS ทักษะเลือด2โซ่ตรวนวิญญาณ SSS ทักษะสายเลือด3โดเมนของราชาปีศาจ SSS ทักษะสายเลือด4เสียงที่เย้ายวน SSS ทักษะเลือด5ชั้นของปีศาจ SSS ทักษะหลอดออร่าแห่งความเข้าใจมหากาพย์ฟิสิกส์สความแข็งแกร่ง S ความชำนาญ S ความเร็วในการเคลื่อนที่ S วิญญาณสเวทมนต์สมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่คุณสมบัติทั้งหมดถึงระดับเครื่องหมายดอลลาร์แล้วด้วยประสิทธิภาพการต่อสู้ในปัจจุบันของไบยูเฟงแม้ว่าเขาจะเข้าร่วมในการต่อสู้แนวหน้าเขาก็ไม่ต้องกังวลว่าจะกลายเป็นภาระของผู้ใต้บังคับบัญชาและในเวลาเดียวกันการกำเนิดของสายเลือดในตำนานขอบเขตของพลังอันทรงพลังนี้กว้างมากโดยธรรมชาติผู้ที่อยู่ในพื้นที่เดิมภายในพื้นที่1ใน3ของพื้นที่ของตนเองกองกำลังย่อยมังกรต่างๆยับยั้งซึ่งกันและกันและไม่ลงมือง่ายๆณตอนนี้เผ่าหมาป่ามังกรและเผ่ามังกรยาดีครอบครองพื้นที่ป่าขนาดใหญ่ตระกูลอีแร้งมังกรและตระกูลยูหลงครอบครองยอดเขาและท้องฟ้าเผ่ามังกรย้ายและเผ่ามังกรยายุครอบครองทะเลสาบและแม่น้ำโดยรอบ ในขณะนี้ทุกคนมองไปในทิศทางของไบยูเฟงพลังแห่งเลือดที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ซักคิวบัสตัวนี้ทรงพลังมากเหรอมหากาพย์เหรอไม่ตำนานแม้แต่อมตะและเหนือกว่าเราเพิ่งประสบกับพลังสายเลือดที่น่าสะพรึงกลัวจากราชามังกรเงินระดับสูงเท่านั้นไม่แม้จะคลุมเครือฉันรู้สึกว่าแม้ว่าพลังนี้จะไม่ดีเท่ากับราชามังกรเงินแต่ระดับพลังที่มีอยู่ในนั้นดูเหมือนว่าจะสูงกว่าราชามังกรเงินมังกรเลือดรองทุกตัวสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนระดับสายเลือดนี้ก้าวหน้ามากสูงกว่าราชามังกรเงินซึ่งเป็นกลุ่มมังกรชั้นยอดที่สร้างพวกมันขึ้นมาด้วยซ้ำแต่ในขณะเดียวกันพวกเขายังสามารถรู้สึกได้แต่พวกเขามีคุณสมบัติขั้นสูงแต่ระดับยังตามหลังพวกเขาอยู่มิฉะนั้นพวกเขาจะไม่เพียงแค่ตกใจในขณะนี้แต่จะตกใจด้วยเดิมทีมังกรเลือดรองเหล่านี้ไม่สนใจการมาถึงของไปหยูเฟิงเผ่ามังกรเลือดย่อยหลักทั้ง6กำลังต่อสู้กันและไม่มีใครตั้งใจที่จะทำลายสมดุลแต่ในขณะนี้พวกเขาก็ชัดเจนหากทิ้งพลังซักคิวบัสไว้ตามลำพังมีความเป็นไปได้สูงที่มังกรเลือดรองเหล่านี้จะถูกขับออกไปทีละตัวหยุดนะการแข่งขันระหว่างเราถือได้ว่าเป็นการแข่งขันภายในกลุ่มมังกรเงินแต่กลุ่มซักคิวบัสนี้เป็นเผ่าต่างชาติเราไม่สามารถถูกกลุ่มต่างชาติตบหน้าภายในอาณาเขตของราชามังกรเงินได้ในไม่ช้า6กลุ่มมังกรเลือดย่อยหลักก็ถูกกระตุ้นพวกเขาหยุดพร้อมกันหยุดต่อสู้กันและตัดสินใจที่จะจัดการกับโลกภายนอกอย่างเป็นเอกฉันท์กลุ่มแชทการ์ตูนที่ครอบคลุมเพื่อนกลุ่มที่น่าตื่นเต้น Succubus Lord Comprehensive Comic Chat Group Exciting Group Friend ตอนที่120ทุกอย่างดีและโภชนาการเท่านั้นที่สมดุลดังก้องอาณาเขตครอบคลุมหลายสิบไมล์กองทัพที่ประกอบด้วยซักคิวบิจิ้งจอกนับพันซักคิวบิปีศาจยามค่ำคืนนับพันและซักคิวบิผู้คุมนับพันกำลังต่อสู้กับสัตว์หมาป่าปีศาจจำนวนไม่แพ้กันฉันคิดว่าการเผชิญหน้าจำนวนมากจะดุเดือดอย่างไรก็ตามในความเป็นจริงมันเป็นการโจมตีฝ่ายเดียวโดยหน่วยซักคิวบัสเสน่ห์ของซักคิวบัสจิ้งจอกปีศาจมีผลทันที 100% จากนั้นกระตุ้นเลือดของราชาจิ้งจอกในร่างกายกลายเป็นจิ้งจอกสามหางที่มีเสน่ห์เพื่อโจมตีอย่างรุนแรงจากนั้น Night Demon ซักคิวบัสก็เริ่มหมดการฆ่าความฝันโดยตรงในที่สุดซักคิวบัสผู้คุมก็ใช้ความว่องไวอันทรงพลังและพลังอันน่าสะพรึงกลัวของเธอในการไล่ล่าและสังหารหมาป่าปีศาจที่พ่ายแพ้ที่เหลืออยู่จนตายจากนั้นได้รับประสบการณ์มากมายและคริสตัลเวทมนต์มากมายอย่างง่ายดายทำไมคุณถึงรู้สึกว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ใกล้คุณมากกว่าและดูเหมือนว่าพวกมันทั้งหมดมารวมตัวกันในทิศทางของเราและพุ่งเข้ามาหาเราใครจะรู้ล่ะภารกิจของเราคือการช่วยพี่ไปฝึกทหารจะดีกว่าไหมที่จะมีสัตว์ประหลาดมากกว่านี้เด็กผู้หญิงหลายคนที่ติดตามสถานการณ์ทางทหารอย่างใกล้ชิดมารวมตัวกันใช่ทหารซักคิวบัสที่ทรงพลังเหล่านี้ไม่ใช่ทหารโดยตรงของปายูเฟิงแต่พวกเขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาภายใต้การบังคับบัญชาของเขาทหารซักคิวบัสหลายร้อยคนเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนโดยขุนนางซักคิวบัสเพื่อเขาแม้ว่าแต่ละคนจะด้อยกว่าปายูเฟิงโดยธรรมชาติก็ตามแต่รวมกันแล้วถ้าแต่ละคนฝึกหลายร้อยคนยอดรวมก็จะเป็นหมื่นหรือเป็นแสนด้วยซ้ำสมาชิกเก่าชุดแรกเกือบทั้งหมดของพันธมิตรไบเมเข้าร่วมดินแดนของไบยูเฟงและกลายเป็นข้าราชบริพารของเขาเจียงเราเก้ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งซักคิวบุสมูตัวเอกิลและต่อมาได้เป็นรองประธานของไวท์ชามอะไรแอนได้เห็นว่าไบยูเฟงทรงพลังเพียงใดและในขณะเดียวกันก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยเลือดของไบยูเฟงจำนวนมาก โดยธรรมชาติแล้วเขาเข้าร่วมดินแดนโดยไม่ต้องสงสัยใดๆน้องสาวคนเล็กฉันไม่คิดว่าเธอจะได้รับพิมพ์เขียวของผู้คุมซักคิวบัสฉันอิจฉาจังเลยในเวลานี้เจียงเราเก้มาหาลินเซียวเซียวด้วยท่าทางอิจฉาและพูดเอาหน้าพี่ไปดีกับพวกเราจริงๆลินเซียวเซียวตอบเจียงเราเก้ม้วนริมฝีปากของเธอแล้วพูดว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเราทำได้เพียงพิมพ์เขียวที่ต่ำกว่าระดับ C เท่านั้นใจเลอร์ซักคิวบุสนั้นเป็นพิมพ์เขียวระดับ B ดังนั้นฉันสามารถฝากไว้กับคุณได้อย่างมั่นใจบอกน้องสาวฉันอย่างลับๆว่าไปที่นั่นได้ยังไงพี่สาวของฉันก็อยากจะฝึกซักคิวบัสที่ทรงพลังขนาดนี้เหมือนกันลินเซียวเซียวนึกถึงสถานการณ์ที่ใบยูเฟงให้พิมพ์เขียวนี้แก่เธอดูเหมือนวันนั้นหลังจากที่เธอได้เรียนรู้วิถีแห่งซักคิวบัสของผู้คุมแล้วหลังจากที่อีกฝ่ายบอกว่าทุกอย่างจะสมดุลและมีคุณค่าทางโภชนาการฉันมอบพิมพ์เขียวของซักคิวบัสผู้คุมคนนี้ให้เธอเพื่อช่วยฝึกฝนเธอเมื่อคิดถึงสิ่งนี้เธอก็อดไม่ได้ที่จะหน้าแดงเธอไม่กล้าพูดออกมาดังนั้นเธอจึงต้องกระซิบคำอธิบายที่หูของเจียงเราเก้ฟอน้องสาวฉันไม่คิดว่าเมื่ออายุยังน้อยขนาดนี้คุณจะแอบหนีไปก่อนโดยไม่โทรหาฉัน033แต่ก่อนหน้านี้ฉันกังวลว่าพี่ไปอาจจะไม่ชอบคนที่คิดริเริ่มมากเกินไปแต่ตอนนี้ฉันก็อยากได้ใจเลอร์ซักคิวบุสเหมือนกันฉันจะไปหาเขาทีหลังเจียงเราเก้ยิ้มอย่างครุ่นคิดไปอยู่เฟิงไม่รู้ว่าเขากำลังถูกจดจำอยู่แล้วตอนนี้เขาตอบรับคำเชิญของนินจาผีเสื้อแล้วเตรียมไปนัดบอดกับบัตเตอร์ฟลายคานาเอะน้องสาวของบัตเตอร์ฟลายนินจาแน่นอนนินจาผีเสื้อขอให้เขาปกป้องชีวิตของคานาเอะเพื่อเปลี่ยนประเด็นพล็อตที่เธอเห็นในไฟล์กลุ่มว่าพี่สาวของเธอจะต้องตายอย่างอนาถจบม้วนแล้วครับติดตามม้วนต่อไปได้เลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับแอดเองนะครับก็ปัจจุบันน่ะYouTube อย่างเดียวไม่พอกินนะก็เลยหาของมาช่วยขายเพิ่มยอดนะครับก็ เขาเก็บค่าสมาชิกหัวคิวไป 30% นะก็ได้ 70% ก็เลยเฮ้ยมันน้อยเกินไปก็เลยหาอะไรมาขายเพิ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดการ์ดของโค้ดเกียร์นะครับปกติเป็นแฟนโค้ดเกียร์อยู่แล้วก็ แค่รูรุดนเท่อะ ก็1ซอง150 บาทนะครับ แล้วก็ข้างในจะมีการ์ด น่าจะ8ใบมั้งเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ เมื่อกี้นี้เปิดดู เจออยู่ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ๋อ1ซองมี10เฮ้ย1ซองมี8ใบ เสร็จแล้ว คิดว่าในอนาคตอ่ะ มันน่าจะมีราคาของการ์ดด้วย ผมก็เลยมา search ดูว่าเอ้ยถ้าการ์ดระดับเนี้ยประมาณเท่าไหร่อันนี้ SR ได้100แล้วก็ไอ้พวกอื่นๆก็จะมี rate R 50 4ถึง40เดี๋ยวนะคนละเรื่องกันเปล่าวะคนละเรื่องนี่โค้ดเกียร์50แล้วก็ เป็น ระดับ UC จะได้10 บาทประมาณนี้ โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมลองแกะมาดูสักห่อหนึ่งเนาะสักซองหนึ่งก็เก็บไว้เองซองหนึ่งแล้วกัน ที่เหลือก็ให้ทุกคนนะครับ ขายให้ทุกคนแล้วก็ อันเนี้ยแค่ลองก่อนถ้าเกิดมีใครอยากได้เรื่องไหนเป็นพิเศษอ่ะ ก็คอมเมนต์ในแชทนี้ได้เลยแล้วก็ ที่ผมเห็นมาก็จะมีSpy Family แล้วก็ One Piece อะไรพวกนั้นด้วยก็ น่าสนใจดีนะ เดี๋ยวลองแกะก่อนนะ โอเคอันนี้ก็แกะออกมาแล้วนะครับก็ดูไม่ออกเลย ในการ์ดมันไม่ได้เขียน rate บอกอะแต่ว่า ในนี้ก็ไม่เขียน rate บอกเหมือนกันเราต้องเอาไป search เอามั้งนะ1,000 1,000ระดับนี้ 3,000 ก็น่าจะแต้มสูงอยู่ 2,500 1,500 1,000 อันนี้แวววาว อันนี้พื้นหลังมัน วิงวับนะ อันนี้น่าจะ rare อยู่ สรุปแล้ว rare หนึ่งอันที่เหลือก็น่าจะพอมีราคาของมัน ในอนาคตมันก็น่าจะแพงกว่านี้แน่นอน เพราะว่ามันจะมีเซตก่อนหน้านี้ด้วยนะก็ผมซื้อไม่ทันเขาตั้งกันราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน